เฮ้ยสวัสดีทุกคนตาปะ ไม่ได้เจอตั้งนานกับเสียงอย่างนี้ รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกว่าเปลี่ยนไปหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้ทำเสียงนี้มานานมากเลยอะเลยมาอัปเดต
<laughs> อย่าขำดิ
เลยมาอัปเดตว่ามันเป็นยังไง คือสาเหตุที่ไม่ได้ทำแบบนี้บ่อยๆก็
คือประเด็นคือกูไม่
คือเราเนี่ย เอาจริงๆไหมคือเราอะ <laughs> เราเจ็บ
อย่าขำดิไอ้เหี้ย
คือเรา
ไม่ได้ก็ว่าคือเราไม่มีกูตั้งนั้นเลยแต่
แป๊บนึงอย่าเพิ่งแยกร่างกัน คือที่เราไม่ได้ทำบ่อยอะคือว่าเราอะแต่ก่อนเนี่ยเคยทำจนเราเจ็บคอเลยจริงๆ อันนี้พูดจริงแล้วเราเลย ไม่ค่อยได้กลับมาทำบ่อยแล้วเท่าไหร่ก็เลยหยุดทำเดี๋ยวนี้ไปนานมากๆแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบเลิกแบบถาวรเลยหรอกมันก็ยังมีบางกรณีที่แบบว่า เราก็ยังใช้เดี๋ยวนี้เป็นแบบรวมๆกันอย่างเรียนอะเรียนที่เราพาไปก่อนหน้านั้นอะเออไม่รู้ดีหรือเปล่า
กูว่ากูพูดปกติก่อนไหม
ไม่เอาไม่เอาอย่าแย่งกันไม่อยากไม่เอาเสือไม่อยากหนีไปอ่ะ
ทำไมกูต้องสะบัดตัวเนี่ย
โอเคทุกคนเป็นไงบ้างช่วงนี้สบายหรือเปล่าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้อ้อนทุกคนเลยนะ
<laughs> มึงจะอ้อนคนดูเหรอไอ้เหี้ยจนผสมคลิปนี้ <laughs> โคตรเหี้ยเลยสรุปที่กูมาทำอะไรวะเนี่ย
แต่เอาเป็นว่าถ้าในอนาคตเนี่ย เราก็น่าจะกลับมาทำบ่อยๆแต่เดี๋ยวก็ <laughs>
อย่าขำดิเพราะขำมันทำไม่ได้เข้าใจไหม
เดี๋ยวเราจะค่อยๆพัฒนาให้มันดีกว่านี้นะทุกคนคือเดี๋ยวที่เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำอะไรดี น่าจะเป็นแบบเชิงแบบว่าคือเป็น ASMR ไม่เชิงเป็น ASMR ที่แบบว่าแบบนี้นะมันไม่ใช่คือมันเป็นแบบเชิงแบบว่าเราอ่ะสมมติว่าเราแบบมาปลุกทุกคนอย่างเงี้ยแบบอยากให้ทุกคนตื่นอะอย่างนั้นอะ roleplay เออต้องพูดว่า roleplay ก็กึ่งๆอยู่เหมือนกันนะเราไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรใครรู้ก็บอกเราด้วยนะ แต่สัญญาว่าเราจะไม่หนีไปไหนนะทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
รู้สึกฝืนตัวเองชิบหาย
<laughs> เออแต่เราอยากจะเจอทุกคนนะอยากจะเจอทุกคนจริงๆไม่อยากหนีไปไหนเลยสัญญาว่าจะทำแบบนี้แบบเดี๋ยวจะพยายามกลับมาทำอย่างนี้บ่อยๆนะก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียว2 นาทีแล้ววะ
เอาว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปเยอะแล้วนะบ๊ายบาย